สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานเขาเจริญรัตน์ครับ งานทอยยามมื้อเช้าครับผม ช่วงนี้มาหากินทางซีครับ ส่วนมากสิมีแต่งานทอยครับ เพราะว่าเพิ่นฟ้าวนำไร่นำนาครับ ฟ้าวนำนาปังครับ ลอกออกก็สิได้เอาน้ำใส่ปั่นเฮ็ดนาต่อครับ ทางโคกยังไปแตะเพิ่นบ่ทันได้เลยพี่น้อง น้ำยังท่วม น้ำยังท่วมคักอยู่เลยอยู่นี่ น้ำบ่ทันบกครับ สี่คันครับ ดินเหลือประมาณอีกจัก 50-60 เที่ยวครับ ย้ายรถมาลงงานมื้อวานก็ 4 โมงแลงครับ 4 โมงแลง แล่นกันก็ได้อยู่ประมาณ 150 เที่ยวครับมื้อวาน ฮอดทุ่มหนึ่งก็เลยเซา ฮอด 6 โมงกว่า ทุ่มหนึ่งก็เลยเซา มื้อเช้าก็มาแล่นกันใหม่ครับ บ่ไกลครับพี่น้อง นี่ เอานี่ขึ้นมา มาลงฝั่งนี้ครับ พาไปเบิ่งหม่องลงครับ หม่องเทครับ มาเบิ่งต่อครับ หม่องลงครับ ทอยใกล้ๆ พี่น้อง แถวละ 60 บาทครับ รถดั้ม บักล็อกในตำนานครับ รูปลักษณ์บ่มีตกครับ งามครับ เจ้าของแปลงเพิ่นว่าเพิ่นสิถมเฮ็ดหม่องจอดรถเกี่ยวครับ เพิ่นว่า หม่องเลี้ยงงัวแหน่ หม่องเอารถเกี่ยวจอดแหน่ครับ ข้างน้ำข้างกุดพี่น้อง นาปังสามรอบครับทางนี้ เฮ็ดแต่นาปังครับ นาปีเขาเจ้าเพิ่นบ่แตะดอก เพราะว่าฮอดยามนาปีน้ำมันท่วมครับ มันบ่ทัน ต้องฟ้าวเฮ็ด เต็มแล้วก็สิได้เกรดครับ เกรดปูมาให้มันสูงให้เพิ่นครับ ขึ้นมา ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 5 ครับ นี่ ชั้นที่ผมยืนอยู่นี่ เป็นชั้นที่ 5 แล้วครับ พื้นนี่เลิก เลิกแฮงอยู่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้มันสูงกว่าถนนแล้วเนาะ ถนนนั่นก็ประมาณเมตร 50 2 เมตรครับผม ความสูง รถดั้มสี่คันครับ หน้าดินลอกบางๆ ครับ ประมาณ 20 เซนครับ ช่วงนี้ก็มีแต่งานทอยครับ หากินงานทอยอยู่นี่ บางเทื่อ นายหน้าเพิ่นมา เพิ่นก็มาพร้อมกันครับ มาพร้อมกัน เฮาเอางานออกบ่ทันครับ งานบางเทื่อมันก็เกิดขึ้นมามื้อต่อมื้อครับ คันเฮาได้ลงแล้ว เฮาเข้าบ้านนี้แล้ว เฮาก็หนีออกให้เพิ่นบ่ได้ครับ รับปากนายหน้าทางอื่นไว้ก็ผัดเพิ่นไปมื้อสองมื้อ บ่ได้แหน่ก็บอกหาคันใหม่ให้เพิ่นครับ เฮาก็ได้โทรหารถคันใหม่ให้ หรือว่าให้เพิ่นลองหารถคันใหม่ใส่จั่งซี้ครับ เพราะว่ามันเป็นการกักเพิ่นไว้ ก็ลิตนเพิ่น ลิตนทั้งสองฝ่ายครับ เฮาก็อยากได้งาน เพิ่นก็อยากได้งานครับ สูงเติบครับพี่น้อง เมื่อคืนก็แล่นฮอด ทุ่มกว่าครับ พากันแล่นกัน เช้านี้ครับ ส่วนเจ้าของนาเพิ่นสิแล้วเวียกเพิ่นครับ สั่วเพิ่นสิได้ออกมาครับ 2 โมงครับ 2 โมง 2 โมงกว่าลงงานครับ ไปเบิ่งหม่องขุดครับ อาบน้ำนี่แหละครับ มื้อคืนหนาวคักพี่น้อง นี่หม่องขุดครับ หม่องลอกเอา ลอกบางๆ ครับทางนี้ 10 กว่า 20 ครับนี่ เป็นบางๆ ต่างกันบางๆ เลือบเอาหน่อยๆ ครับ แล่นเข้าในบ้านบ่
ไอ้เดชดิ ไอ้เดชเอาลงไส ไอ้เดช ไอ้เดชลงไส บ่
บ่ นายหน้า นายหน้าครับ จับแมคโคร มื้อละสี่ตัวห้าตัวครับ เอาแมคโครมาเข้า เก่งคัก เพิ่นว่า อั่น กูมาหาแต่ออกรถดั้มก็ได้เพิ่นว่า เพราะว่าเป็นนายหน้าได้มื้อละหมื่นอยู่แล้วครับ หาเงินมื้อละหมื่นมื้อละหมื่นครับนายหน้านี่ เบิ่งน้ำอาบพี่น้อง ใสคักครับ แต่ว่าอีเหี้ยนี่หลายคัก ทั้งอีเหี้ยครับแถวนี้อีเหี้ยนี่นำข้างนำขอบนี่ โอ๊ย ยามคืนโคกคากโคกคากเนี่ย มีแต่ตัวส่ำแข้น้อยนี่ครับ นายหน้าครับหางานเก่งครับ นายหน้ามันมีผู้เดียวครับ บ้านนี้มันมีผู้เดียว เลยเฮ็ด หาง่ายครับกินง่ายอยู่ครับ ใกล้แล้วล่ะครับ ประมาณ30-40 เที่ยว ลมแรงลมดีพี่น้อง ไปเบิ่งงานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหม้องลงพาไปเบิ่งหม้องลงแหน่
บ้านมันหมองลงหยังกับกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามบักคำถามบักคำเหล่มาเกียดก่อน
อันแล้วกูไปงานปกติกูสิแล่นแต่บ่นั่น
เดี๋ยวค่อยถามบักคำเหล่ก่อน
อันแล้วต้องหันแล้วโทรหากูกูพาลงเลย
พาไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ไปครับผม จั่งพ้อกันใหม่ครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ลูกผมนี่ พอหน้าเจ้าโทรมาเอาที่รถบ่ได้ บ่ได้ดอก
อันนี้ไปลงในบ้านก่อนบ่
ไอ้
นี่ล่ะ ไปลงนี่
เพิ่นบอก
เออ
ลงนี่ในบ้านก่อนก็ต้องลงนี่ล่ะ
ในบ้านนี่เป็นแปลงหรือเป็นหยัง
ในบ้านบ่ เป็นนั่น ของเขาเจ้าจะเอาไปอยู่สวนเขาเจ้า
หลายปานใด
โอ้ย หม่องละ 10 เที่ยวนี่ล่ะ
บ่
แต่ก็เขาที่เฮ็ดที่เจ้าไหม
เออ
แปลงที่เจ้าไหมดิ